สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับลูกปัดศรีวิชัย ซึ่งในอดีตเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน บริเวณนี้มีลูกปัดโบราณลายล้อมอยู่มากมาย ลูกปัดโบราณนิยมในการนำมาเป็นเครื่องประดับหรือเครื่องรางของขลัง และลูกปัดมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เราไปดูประวัติความเป็นมากันครับ
โบราณสถานเขาพระนารายณ์เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดังจะปรากฏโบราณวัตถุที่สำคัญจำนวนมากได้แก่เทวรูปพระนารายณ์หรือพระวิษณุ ฐานโยนีและศิวลึง และวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโบราณวัตถุอีกหนึ่งชนิด นั่นก็คือลูกปัดนั่นเองค่ะ
จะขอกล่าวเป็นตำนานแต่กาลเก่า มีสำเภาลำใหญ่กางใบแล่น พร้อมข้าวของหลายหลากจากต่างแดน ถึงแว่นแคว้นธานีศรีวิชัย
เกิดพายุพัดอื้อกระพือโหม คลื่นถาโถมกระแทกทั้นสนั่นไหว จนเรือแตกแหลกสลายกระจายไป พร้อมลูกปัดน้อยใหญ่ในเภตา
ฝังอยู่ในผืนแผ่นดินถิ่นภูเขา เนิ่นนานเนานับพันปีมีคุณค่า หลากสีสันแสนงดงามอร่ามตา เป็นที่มาเพื่อสืบสานงานทดแทน
ลูกปัดเขาศรีวิชัย นอกจากมีลวดลายที่หลากหลายและสวยงามแล้ว แต่ละลายก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็มีความเชื่อทางด้านสายมูเตลูด้วยครับ เช่น ลูกปัดลูกยอน้ำทิพย์ มีลักษณะเป็นทรงกลมมีลายจุดเหมือนกับลูกยอ เชื่อกันว่าสามารถส่งเสริมด้านการค้าให้รุ่งเรืองได้ จึงเป็นที่นิยมในหมู่พ่อค้าแม่ขาย ลูกปัดลายสแลน มีลวดลายเป็นลายแถบสีสลับกัน หรือที่เรียกในอีกชื่อว่า ลูกปัดลายธงชาติ เชื่อกันว่าลูกปัดลายสแลนสามารถป้องกันภัยอันตรายได้ และยังเสริมสร้างเสน่ห์ให้มีคนรักเมตตาอีกด้วยครับ
ปัจจุบันกรมศิลปากรที่ สิบสอง นครศรีธรรมราช ได้เข้ามาดูแลโบราณสถาน และเราไม่สามารถขุดลูกปัดโบราณได้แล้วนะคะ